บัดนี้
ภาพจากไหนก็มันหนาคืออีกันขากแต่
เอา
นี่บ่อีน้อยๆนี่นี่บ่อีน้อยๆที่ว่าเขาลอยน่ะมันลอยมาน่ะ
นี่ละอีหลอย
ควายนี่ละเลย
โอ้มาขึ้นหนาคือลิงจะรอบบ่า
ไม่ แม่กินยาคุมไปแล้วแต่ควายไปอยู่
อย่าปากลูกละให้พ่อเบิ่งซะก่อน
ควายก็เลยรักไว้มาเกิด
ให้พ่อพาเบิ่งไกลๆซะก่อนมันกัดบ่นี่ ฮะ
นั่ง
กินหยังล่ะเป็นยังไง นะลูกกินข้าวกินน้ำคือหมู่เพิ่นบ่ ฮะ มันกินข้าวกินน้ำคือหมู่เพิ่นอยู่บ่คือจังได
บ้า
กินหยัง
กินกล้วย
เออ คืออยู่
อันนี้ละพ่อพามเอ้ย เมื่อนี้ มาที่ท่านลูกทั้งสามคนในละให้ก็พ่อพามไป เออ
เอาจักผู้เดียวบ่ได้บ่
บ่ได้ดิ ห่วยคือว่าจังสันเนาะบัดนี้เนาะคือมีแนวหอนเนาะบัดนี้
พ่อพามคือสิเลี้ยงคุ้มสามคน อีน้อยๆนี่กินเก่งบ่นอ
บ่ปานไหน ห่วย เดี๋ยวให้คอยคุยกับไม่ก่อน ไม่บ่เป็นหมามันคือหอนได้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยเดี๋ยวปิดก่อนลูกเอ้ยปิดไม่ซะก่อนเอาปิดเออปิดลงอ่ะปิดลงอ่ะ นั่น เออ ตั้งใจไว้ ว่าที่ท่านลูกทั้งสามคน ให้กับพ่อพาม หักปานแต่งแพ่งปานมวยตาพ่อใหญ่พามเอ้ย เมื่อนี้ ถือโอกาสดีนางมัดซี่เพิ่นบ่อยู่ สิได้ท่านลูกและเต้าให้กับเจ้าพ่อพาม
โอ้ยก่อนสิเอาอีหลีกัน มันก็หลายโพดเลยโทษถามไม่ออกครับเพิ่นซะก่อนเป็นหยังล่ะ
โอ้ย
มันคือหลายแต่
มันต้องถามยากจะบ่ไม่ออกเนี่ย
มันสิหลายคนแน่เด้
มันหลายคนบ่
มันหลายคน
มันก็บ่หลายนะมันบ่กินหลายอีน้อยๆเนี่ยกินถือก็มูนี่กินกินสองร้อย
โอ้ มันสิบ่เที่ยวเขาตั้งแต่เซเว่นเปิดไปอยู่ป่าหิมพานต์ดีนี่
ยังว่าอยู่
ย่างกายมันก็สิแว่ว่าปวดตัวหั่น
บ่ขอสองร้อยดอก บ่ขอสองร้อยดอก
เอาจักบาท
ห้าร้อย
ว่า หาร้อยสิไปหาใส่ให้
อร่อย ไปป่าบักม่วงไปป่าหิมพานต์ เอา แม่นจังไดก็แล้วแต่มื้อนี้ จังไดก็ต้องไปทั้งกันทั้งสามคนเอาเจ้าลองถามเมียเจ้าเบิ่งกันนะ
ว่า
โทรถามเมียเบิ่งกันนะเป็นจังไดเพิ่นสิให้ไปอยู่บ่เพิ่นสิเอาเพิ่นทั้งสามคนอยู่บ่ ลองโทรเบิ่งดู
ฮัลโหล ว่าจังไดล่ะเธอ มั่ว เพิ่นว่าสิท่านลูกให้สามคนแล้ว เป็นตาเลี้ยงคุ้มบ่ล่ะเฮา สองคนก็สิกินบ่หลายที ก็สิมีอยู่อีหนึ่งนั่นล่ะ มันขอแต่สองร้อย สองร้อย อันคอยเขาถามนะจะควบเนี่ย อันเซเว่นเปิดไปน่ะเขาเห็นแล้วไป ขันเขาเฮ็ดบ่ทันแล้วก็ดีอยู่ขันเขาเฮ็ดแล้วเนี่ยข่อยพาไปมันสิพาข่อยแว่เด้ ข่อยสิได้เป็นหนี้เซเว่นเด้ ตกลงแล้วเจ้าสิเอาจังไดเอาทั้งสามเลยบ่ เอาเอาทั้งสามข่อยก็สิเอาเมื่อทั้งสามเด้ เอาโอเคสำนั้นละเธอ
ว่าจังไดล่ะพ่อภาพเอ้ย
เอา ขันว่าสิพาทั้งสามก็สิได้เอาเมื่อทั้งสามนั่นล่ะ
เอา
ตาย
คันว่าจังสันก็สิได้ยกลูกให้ทั้งสามเลยดิ
เอาอีเดเนาะอ่อนเนาะเอาอีน้อยบ่
เอา เออ
เป็นตะกันผีกันสางน้ำทางเมื่อ
เอาจังสิเอาอีมันโยกโยกนี่ เอาอีโยกโยกนี่ไปก้อนหมูนี่
มา
จูงเอาก้อนหมู
มามามา
เออเอาอีโยกโยกนี่ละนี่
มาอีน้อยๆนี่
เอาอีร้อยที่เป็นหยัง
โอ้ยอีร้อยบ่อยากได้มันยานมันกัด
บ่กล้าดอก
มันเป็นตะกัดจริง
ครบซื่อๆ
ไปอยู่ทั้งหลังหมู่ขันสิเมื่อนะพอ ขันท่านจะปล่อยไปนี่
อืม
ไปอยู่ทั้งหลังหมู่
บ่
ขันท่านพ่อบ่อยเมื่อนะหมู่
บ่อยเมื่อสิลักเมื่อขี่ข้อเมื่อโลด
โอ้ยมันลอยสมซื่ออีตัวอย่าง
ฮู้ว่าข่อยเป็นไผ
มันเป็นไผอะไรอยู่นี่
เป็นลิง
โอ้ยคืออยู่ คืออยู่ดอก ระวังข้ามเมื่อเฮาก็สิบ่อึดแนวกินแนวยาลูกเอ้ย
ฮู้จักข่อยหน่อยไปแล้ว
มันเป็นจังไดคือจะว่าฮู้จักหน่อย
ข่อยเป็นลิง
เออพอฮู้แล้วพี่น้องเพิ่นก็ฮู้เบิดแล้วล่ะว่าตัวเป็นลิง แต่ว่าทางเมื่อเฮานี่มันบ่อึดแนวอยากแนวกินดอกลูกเอ้ยมีแต่ปลากล้วยพี่น้องเพิ่นอยู่นำหมู่นี่
เอาเด้อพ่อภาพเอ้ย
เอาจังไดดอก
เมื่อนี่จังได้ก็ขอฝากลูกฝากเต้าทั้งสามคน ยกให้พ่อภาพนี่เอาไปเลี้ยง คันเลี้ยงบ่วิด เลี้ยงบ่ม่อมบ่มบ่วิดก็ให้เอากลับขึ้นมาส่งเด้อพ่อภาพเด้อ
เอาครับถามเลยเนาะ
เอากลับขึ้นมาผู้เดียวกับพ่อดอก
มามันเดียว โอ้ยเอาอีใดล่ะ
เอาอีไหนก็ได้ว่าแต่ว่าเป็นอีน้อย
โอ้ย ข้อยก็บ่อยากได้คือกันได้อีนี่ก็ได้
เอาโลด
มันสิมาสองร้อย สองร้อยอยู่บนมือเนี่ยข้อยสิหาเงินซ้าย
เอาโลดบ่เอาดอกสองร้อยนั่นเอาห้าร้อยโลด
โอ้ยสิบ่ได้ขายปลาอยู่บ่รอบบาท
มันจังบ่ได้ขออยู่ เอา
ขอว่าอย่ามันกัดข่อย
พี่น้องเอ้ย พอมาตกวันวัน ที่ทานถามว่าน้อง อย่าพากันให้ตัวลูกเอ้ย อยู่นี่พ่อแม่เลี้ยงเจ้าพ่อไหว ไอ้หมูเจ้าพยุน้ำพ่อภาพหมดละผู้เพิ่นขอเลี้ยงสกเกียหมูเจ้าได้วิทย์ได้มุม ไปอยู่น้ำเพิ่นก็จะพากันดื้อนะลูกเอ้ย อย่าขอเกินสองร้อย คันขอเกินหันพ่อภาพกะสิอุดจากคือกันนั่นละเบิ่งส่งอยู่เดียวนี้
อย่าขอพอเกินสองร้อยได้อลูกเอ้ย
เอา บัดนี้กะสิได้พานั่งเข่าเดินดงดันป่าไปกับผลงานเพลงนี้พี่น้องเอ้ยมวนมวนเลยเด้อ
เอาไปหิมพานต์คือมีเยี่ยแหลมบาทนี่ เต้นอีหล่าเต้นร้อยเต้นร้อย บ้า พอภาพเต้นเด้อ
โอ้ยพ่อฟาร์มคือสิเต็นเป็นเนาะพ่อฟาร์มอยู่แต่ป่า
ยินแล้วอีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จ้าพอดีอ้าวพอทุ่มตรงเต้นอกเกียงกายช็อตเอาเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวและพันไม่ยามราตรีเย็นแล้วโซพีก็ออกมาที่แผ่นรำ ชีวิตเยแลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย่องนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนนะต้องยืนละเลงอะไรลองทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆพอลม เอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่ได้ขึ้นละกี่สตางค์ ลอยโซเอวเลยลอย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โอ้อีหลาอีหลา
ฮะโอ้ ฮะโอ้เมื่อยจัง
โอ้ ละนะ ชึบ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  เต้นค่อยๆอีหลาต้นใหม่ไม่สิหัก อีหลาสิโต๊ะอีหลาสิโต๊ะไป บัดนี้ยินเล่มแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งผาดวีเอาใจบ้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้บ้ามาดัดแปลงอาจจะหูแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดโพ ใส่เบิ้งเอวนะ ใส่ไก่กันหา มีเอว สมัยเห็นขึ้นนอนบ่งเถอะล่ะ อันนี้ก็ลิงโคตรอันนี้
โอ้ยมาบ่เป็นตาม่วนนำแต่น้อยเนาะ
เอา พอภาพคือประเต็นเลยเนาะ
โอ้ยพ่อฟาร์มอยู่แต่ในป่าลูกเอ้ยพ่อฟาร์มเจ็บบ่เป็นดอก
พอภาพอย่างอีหน่อยๆบ่
ย่านนี้ละน้อยกัดคอเลยเดียว
ไม่
เต้นอีหน่อยเต้น บัดนี้ยินแลมกันแล้วผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งพาดวีเอาใจอ้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดไปงานเจ้าแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่ไปมาพานผู้เด้อ อ้า เอาเห็นยังกันแล้วไป เมื่อกี้คือไห้อยู่ อารมณ์ดีแล้วบอก
บ่ให้แล้วเอาลงดี
สิได้ไปเซเว่นบอก
แม่แห้งดีใจแล้วเนาะสิได้ไปเซเว่น
โอ้ เมื่อกี้คือไห้แง่ๆอยู่
แสดงซื่อๆแม่
โอ้แสดง โอ้ยพระเวสสันดรเอ้ย
โอ้ย สบายดี